เอาละครับกราบสวัสดีผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Delta Academy นะครับและผม The Best จากช่อง YouTube และก็ TikTok นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอก trick นะครับผมเป็นแนวคิดนะสำหรับการแต่งปืนนะครับให้กับมือใหม่เนาะเอาล่ะเดี๋ยวผมขออธิบายสั้นๆให้ทุกคนเข้าใจก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือหลายๆคนนะครับที่มาเล่นเกมนี้เนี่ยก็อาจจะไม่คุ้นชินนะครับกับการแต่งปืนอะไรแบบนี้นะครับสิ่งที่มือใหม่หลายๆคนพลาดนะครับก็คืออยากจะแต่งปืนออกมาด้วยตัวเองนะครับแต่ทำไมแต่งมาแล้วเนี่ยมันดูไม่ดีนะครับเหมือนสตรีมเมอร์หรือว่าคนเก่งๆที่เขาใช้กันนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับแล้วก็ใส่ของแต่งที่มันบวก stat เยอะๆมีสีเขียวเยอะๆอะไรประมาณนี้เนาะแต่อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้กับทุกคนได้ฟังเป็นข้อๆไป และก็เข้าใจไม่ยากแน่นอนนะครับยังไงใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับและก็มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับในอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือปืนในเกมนี้ของเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทหลักๆนะครับที่เป็นปืนกลนะครับที่ไม่ใช่แบบ sniper ลูกซองหรือว่า marksman rifle นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงสามประเภทนี้ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับโดยประเภทที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ เอ อาร์ หรือว่า Assault Rifle นั่นเองนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยเลือกใช้นะครับและก็มีอยู่แทบจะทุก operator เลยนะครับซึ่ง เอ อาร์ นะครับจะเป็นกระบอกที่เน้นการยิงในระยะใกล้กลางไกลนะครับแต่ว่าจะชูระยะกลางมากที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับลักษณะการใช้งานของในปืน เอ อาร์ นะครับสองก็คือ เอส เอ็ม จี นะครับผม เอส เอ็ม จี เนี่ยจะเป็นกระบอกเล็กนะครับจริงๆก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับสำหรับมือใหม่บางคนเนี่ยก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า เอส เอ็ม จี เนี่ยมันชูในระยะใกล้กับระยะกลางนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะชูในระยะใกล้เป็นหลักนะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับผมกระบอกที่สามก็คือ แอล เอ็ม จี นั่นเองนะครับ แอล เอ็ม จี เนี่ยจะเน้นการยิงในระยะกลางและก็ไกลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยชูทั้งกลางกับไกลเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราแต่งเลยนะครับสำหรับในสามตัวนี้และหัวข้อที่สองนะครับสิ่งที่เราควรรู้ก่อนแต่งนะครับผมหนึ่งเหมือนที่เราพูดกันก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าการแต่งเนี่ยเราต้องทราบว่ากระบอกนั้นๆเนี่ยลักษณะการใช้งานเนี่ยอยู่ในระยะไหนนะครับเช่นใกล้กลางไกลอะไรประมาณนี้เนาะสิ่งนี้จำเป็นมากๆนะครับซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรทราบนะครับหนึ่งก็คือระยะ
Okay.
damage นะครับผมเดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะ mark ให้ทุกคนดูนะครับซึ่งระยะถ้ามันไกลมากเท่าไหร่นะครับนั่นก็แปลว่ายิงในระยะไกลได้ดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้นะครับถ้ายกตัวอย่างเล่นๆนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น เอส เอ็ม จี ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นะครับ เอส เอ็ม จี เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ชูในระยะใกล้กับระยะกลางนะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือระยะ damage ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า เมตรนะครับนั่นก็แปลว่าเราเนี่ยไม่สามารถยิงได้ไกลขนาดนั้นนะครับผมและถ้าเป็นในส่วนของ Assault Rifle นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ เมตร หรือว่า สี่สิบสอง เมตรเลยก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่เราแต่งกันอีกทีนะครับผมในส่วนของ Assault Rifle นะครับแต่ว่า Assault เนี่ยก็จะชูการยิงในระยะกลางนั่นเองและถ้าเป็นในส่วนของ แอล เอ็ม จี นะครับก็จะเห็นได้ว่าระยะ damage ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบหก เลยนะครับก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับผมและก็แปลว่า แอล เอ็ม จี เนี่ยก็จะเป็นการชูการยิงในระยะกลางกับไกลเป็นหลักนั่นเองนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมือใหม่นะครับควรที่จะทราบอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือไม่ใช่แค่เรื่องของระยะนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็ว หัวกระสุนนั่นเองนะครับความเร็วหัวกระสุนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเวลาที่เรายิงไปแล้วเนี่ยกระสุนเนี่ยจะไปถึงตัวศัตรูเนี่ยจะเร็วจะช้านะครับขึ้นอยู่กับความเร็วหัวกระสุนนั่นเองถ้าหากว่ากระบอกนั้นๆเนี่ยความเร็วหัวกระสุนเนี่ยช้ามากๆนะครับผมนั่นก็แปลว่ามันไม่เหมาะสำหรับการยิงในระยะกลางกับไกลนั่นเองมันจะเหมาะสำหรับการยิงในระยะใกล้เป็นหลักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น แอล เอ็ม จี นะครับผมความเร็วหัวกระสุนของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับถ้าเลขตัวนี้เนี่ยเยอะมากเท่าไหร่นะครับก็สามารถยิงในระยะไกลได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของ แอล เอ็ม จี กระบอกนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหกร้อยแปดสิบเก้า เมตรต่อวินาทีนะครับผมแล้วถ้าหากว่าเป็น เอส เอ็ม จี นะครับเห็นไหมว่ามันแตกต่างมากๆนะครับผม เอส เอ็ม จี เนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เมตรครับผมน้อยมาก สอง เราเนี่ยต้องทราบแรงดีดของตัวนั้นนะครับว่ากระบอกนั้นๆของเราที่เราจะใช้งานเนี่ยมีแรงดีดในลักษณะแบบไหนนะครับแรงดีดจริงๆแล้วเนี่ยผมพูดแบบบ้านๆเลยนะครับให้มือใหม่เข้าใจง่ายเลยก็คือมีแรงดีดแนวตั้งและก็แรงดีดแนวนอนนะครับถ้าทุกคนอยากรู้ว่ากระบอกที่เราจะใช้งานเนี่ยมันมีแรงดีดแบบไหนนะครับลักษณะแบบไหนนะให้เรากดมาที่รายละเอียดนะครับผมตรงนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับเลือก choice ทางซ้ายมือนะครับให้ไปอยู่ที่ควบคุมเลยครับผมแล้วเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมี choice นะครับที่เขียนว่าการกระจายของวิถีกระสุนนะครับสังเกตเห็นได้ว่าในกระบอกนี้เนี่ยมันจะมีแรงดีดนะครับที่เลี้ยวไปด้านขวานิดนึงนะครับแล้วก็จะกลับมาอยู่ในแนวดิ่งที่อยู่แกนเดียวตอนที่เราเริ่มยิงตั้งแต่แรกนะครับเอาจริงแล้วเนี่ยแรงดีดตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบอกที่แรงดีดแย่ๆกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเห็นไหมครับผมอันนี้จะเป็น เอส เอ็ม จี นะครับซึ่งเห็นได้เลยว่า เอส เอ็ม จี เนี่ยแรงดีดของเขานะครับจริงๆไม่ต้อง เอส เอ็ม จี หรอกทุกกระบอกจะมีแรงดีดของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าแรงดีดเนี่ยมันจะไปด้านขวาก่อนสักนิดนึงแล้วก็จะกลับมาด้านซ้ายแล้วก็จะไหลมาอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหมว่าตัวนี้เนี่ยแรงดีดแนวตั้งก็เยอะนะครับแรงดีดแนวนอนก็เยอะเอาจริงๆแล้วนะครับสำหรับทริคผมเนี่ยในเรื่องของการหาแรงดีดนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่กระบอกที่เราต้องการจะแต่งนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับเอาอุปกรณ์ทุกอย่างออกแล้วก็เรามากดตรงที่สนามยิงปืนนะครับอยู่ข้างล่างซ้ายนะครับผมพอเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนซูมนะครับแล้วก็กดยิงโดยที่เราไม่ต้องคุมปืนเลยนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับจะมีแรงดีดที่อยู่ด้านซ้ายกับขวาแต่ว่าแรงดีดแนวตั้งเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับแล้วเราก็ลองมาคุมดูนะครับ กระบอกนี้เนี่ยแรงดีดแนวนอนมากกว่าแรงดีดแนวตั้งนั่นเองนะครับจริงๆมันสามารถทำได้ทุกกระบอกเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้ทุกคนทราบก่อนว่าแรงดีดของเราเนี่ยจะต้องแก้ในทิศทางไหนนะครับสาม
Okay.
อันนี้ข้อสุดท้ายนะครับและก็เป็นข้อที่จำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าไม่มีข้อนี้นะครับที่เราพูดมาทั้งหมดไม่มีประโยชน์เลยนะครับนั่นก็คือการตรวจสอบของแต่งที่เข้ากันได้ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกระบอกที่มันคุมได้ยากมากที่สุดแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะซึ่งกระบอกที่เราจะมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือ เอส เอ็ม จี นะครับ Vector นั่นเองคือถ้าเรามาดูรายละเอียดนะครับอันเนี้ยมันก็จะสายไปด้านข้างนะครับผมซ้ายขวาบ้างแล้วก็แรงดีดแนวตั้งบ้างนะครับเอาจริงคือหนักมากๆนะครับกระบอกนี้อาการหนักมากเลยนะทุกคนและถ้าผมเข้ามาในห้องซ้อมนะครับแล้วก็ยิงแบบไม่คุมนะครับ นี่ครับผม โอ้โหแรงดีดมันจะมีทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับซึ่งเราเนี่ยก็ทราบแล้วว่าตัวนี้เนี่ยแรงดีดแนวตั้งมันก็เยอะนะครับแรงดีดแนวนอนมันก็เยอะแต่ถ้าหากว่าเราจะแก้ให้มันเล่นง่ายนะครับเราต้องไปแก้ที่แรงดีดแนวนอนนั่นเองเข้ามาสู่ในสายของของแต่งแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีไม่กี่อย่างนะครับที่มันทำให้แรงดีดของเราเนี่ยลดลงนะครับก็จะเป็นเรื่องของลำกล้องนะครับผมปากกระบอก grip หน้าพานท้ายนะครับบางกระบอกก็จะมีมากกว่านี้เนาะในเรื่องของลำกล้องนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใส่ไปแล้วนะครับมันจะมีเรื่องของช่องใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับเอาจริงๆถ้าเราอยากจะแต่งนิ่งนะครับหลังจากที่เราดู stat ไปแล้วเนี่ยเราก็จะทราบได้ว่าควบคุมเนี่ยเพิ่มมาเจ็ดนะระยะเพิ่มมาสองนะครับความเสถียรเพิ่มมาหกบังคับลบแม่นยำลบอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมาสังเกตนะครับเอาจริงๆแล้วข้างล่างนี้เนี่ยผมได้อธิบายไป อี พี ที่สองแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะเข้าใจลึกมากกว่านั้นนะครับให้มาดูที่เรื่องของเอฟเฟกต์นะครับอันนี้แหละจำเป็นมากๆนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยตกเรื่องของเอฟเฟกต์มาเยอะมากๆนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะได้เรื่องของระยะยิงและความเร็วของปากกระบอกปืนก็คือหัวกระสุนเนี่ยจะเร็วมากขึ้นนะครับระยะยิงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมได้เป็นควบคุมด้วยแล้วก็ความเสถียรแต่ในส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้แจ้งนะครับว่าได้เป็นเรื่องของควบคุมในระยะไหนถ้ามันไม่ได้บอกการควบคุมแบบนี้นะนั่นก็แปลว่ามันจะลดแรงถีบโดยรวมนะครับทั้งแรงถีบแนวตั้งและก็แนวนอนนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับเราใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะได้เรื่องของการลื่นมาส่วนการลื่นเนี่ยมันก็จะมีการลื่นนะครับที่ได้ความเสถียรนะครับควบคุมการบังคับอะไรแบบนี้แต่เขาบอกว่าได้ควบคุมเนี่ยก็จะเป็นควบคุมโดยรวมนั่นเองนะครับก็สามารถใส่ได้นะแล้วมาดูส่วนที่ปากกระบอกปืนนะครับอันนี้เลยครับสิ่งที่มือใหม่ควรจะรู้มากที่สุดนะครับก็คือปากกระบอกปืนบางตัวนะครับที่มันบอกว่าควบคุมเนี่ยมันก็จะได้ควบคุมโดยรวมใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีของแต่งบางตัวนะครับนี่เลยครับผมอย่างเช่นตัวนี้เลยนะครับเขาจะเขียนเลยนะครับแล้วก็จะมีแถบด้านซ้ายที่จะเป็นสีเขียวนะครับบอกว่าการควบคุมแรงดีดแนวดิ่งนะครับอันนี้ก็แปลว่ามันลดแรงดีดแนวดิ่งนั่นเองความเสถียรอาวุธแนวดิ่งในการยิงด้วยนะครับความเสถียร เอฟ โอ วี แนวตั้งในการยิงอันนี้ก็ถือว่าเราทราบเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องของแรงดีดแนวตั้งนั่นเองแต่ถ้ากระบอกไหนที่เราอยากจะไปลดแนวนอนนะครับมันก็จะมี Bastion Horizontal ที่ผมใช้บ่อยมากๆตัวนี้เนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์นะครับการควบคุมแรงดีดแนวนอนและก็ความเสถียรแนวนอนความเสถียร เอฟ โอ วี แนวนอนในการยิงเห็นไหมครับว่าของแต่งสองอันเนี้ย stat เหมือนกันนะครับข้างล่างนะมันจะบอกว่าควบคุมเนี่ยบวกเก้านะครับบังคับลบสองแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะครับนี่แหละครับผมสิ่งแรกเลยที่ผมแบบอยากจะบอกมือใหม่แล้วก็ควรที่จะมาดูในส่วนนี้นะครับติดตั้งไปเลยส่วนต่อไปมาดูที่ grip หน้านะครับ grip หน้าก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมว่าหลายตัวเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับในส่วนนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ควบคุมแรงดีดแนวดิ่งนะครับผมก็จะเป็นแรงดีดแนวตั้งนั่นเองอันเนี้ยก็ถือว่า อาร์ เค ศูนย์ เนี่ยเป็น grip นะครับที่ลดแรงดีดแนวตั้งนั่นเองเลื่อนลงมาก็จะมีควบคุมอันนี้ก็จะเป็นควบคุมโดยรวมนะครับส่วนต่อไปปุ๊บ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู อันนี้ได้เป็นความแม่นยำแล้วก็แรงดีดแนวดิ่งและก็แรงดีดแนวนอนเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะได้ทั้งสองแนวเลยนะครับผมส่วนต่อไปพานท้ายนะครับก็เหมือนกันนะผมนี่มันจะได้บังคับนะครับบังคับก็จะเป็นโดยรวมแต่จริงๆแล้วพานท้ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงดีดแนวดิ่งแนวอะไรนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะช่วยเป็นควบคุมทั้งหมดนะครับเป็นหลักเห็นไหมครับว่าการแต่งเนี่ยมันก็จะจำแนกออกไปตามลักษณะที่เราใช้งานนะครับจะไม่เหมือนกันนะนี่เลยครับเป็นส่วนที่ผมอยากจะมาบอกมือใหม่ มากๆนะครับของแต่งที่เข้ากันเนาะแต่สิ่งที่เราต้องมาคำนวณเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของแรงดีดแนวนอนแล้วก็แรงดีดแนวตั้งนะครับถ้าเป็นในส่วนของ เอ อาร์ เนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าเราเนี่ยเน้นการยิงในระยะกลางหรือว่าระยะไกลหรือว่าระยะใกล้เป็นหลักซึ่งหากว่าเราเนี่ยเล่นในระยะใกล้นะครับเราอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของแรงดีดมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการยิงในระยะใกล้เนี่ยแรงดีดมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะมันไม่ต้องคุมมากนะครับเพราะระยะมันใกล้มากเนาะแต่หากว่ามันเป็นระยะที่มันไกลนะครับก็อาจจะมีผลมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนั่นก็แปลว่าถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะเล่นในระยะไกลนะครับก็ควรที่จะรู้แรงดีดของกระบอกที่เราใช้งานว่ามีแรงดีดแนวนอนหรือแนวตั้งมากกว่ากันนะครับแล้วก็มาแก้ไขแรงดีดตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการใช้แต่หากว่าเราต้องการที่จะเล่นในระยะใกล้นะครับก็มาแก้ไขด้วยการที่บางทีนะครับอาจจะมาใช้ grip หน้าเป็น grip ที่ยืดหยุ่นนะครับได้ทั้งควบคุมบังคับและก็ความเสถียรหรือบางคนเนี่ยต้องการที่จะเล่นเร็วนะครับก็จะใช้เป็น Phantom อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะได้เป็นควบคุมอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับต้องดูเรื่องของระยะด้วยว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเล่นในระยะไหนนะครับซึ่งโดยรวมที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับก็น่าจะเข้าใจกันไม่ยากนะครับผมถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยต้องการเล่นในระยะไกลก็ไปซีเรียสเรื่องของควบคุมและก็ความเสถียรนะครับดูของแต่งว่าช่วยเรื่องของแรงดีดแนวไหนนะครับแนวดิ่งแนวนอนอะไรแบบนี้ถ้าปืนนั้นเสถียรก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสเรื่องของแนวดิ่งหรือแนวนอนก็ได้ไปเอาควบคุมแบบรวมๆก็ได้นะครับส่วนใครต้องการที่จะเล่นในระยะใกล้ก็ต้องเอาไปเรื่องของบังคับนะครับหรือว่ายก scope เร็วอะไรประมาณนี้ต้องเข้ากันด้วยนะครับในคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับก็จะมีเพื่อนๆมาคอยตอบกันและก็ให้ความรู้กันอยู่แล้วนะครับผมทุกคนส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รับชมจนจบนะครับไว้
Okay.
อี พี หน้าจะทำอะไรนะครับรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ